สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมือนี้ในคลิปหวยคนตระกูลแสนสุข คนตระกูลแสนสุข วิ่งเงินล้านค่ะ วิ่งเงินล้าน วันนี้สิวิ่งตัวใด เลขวิ่งเพิ่นกับเข้าตัวหนึ่งแทบทุกงวดเนาะค่ะ เข้าหนึ่งตัวแทบทุกงวด จับจ้องมองได้เนาะค่ะท่านผู้ชม วิ่งหนึ่งตัวหาตัวใส่เอาเองได้เลย <coughs> ส่วนเพิ่นจับคู่มาถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะค่ะเนาะส่วนมากจะไม่ถูกนะ ส่วนมากจะไม่ถูกแต่งวดนี้จะจับถูกไหม ไปรับชมรับฟัง คนตระกูลแสนสุข เจ๊แดงก็ยังบ่ทันได้ยินเสียงเพิ่นจักเที่ยเด้ในไลน์คบกันมานี่2-3 ปีแล้วเด้บ่ทันได้โทรคุยบ่ทันได้คุยกันบ่ทันได้เห็นหน้ากันบ่ทันได้โทรคุยกันจักเที่ยเด้กับคนตระกูลแสนสุขนี่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้หวยเฮามายาวนานถูกมา3-4งวดติด <coughs> ส่งมาให้เฮาเนาะคนก็บ่เล่นคนก็บ่เชื่อมาเริ่มคนเริ่มเชื่อแล้วผิดไปเนาะค่ะเนาะผิดไปทีนี้ก็จับคู่บ่ถูกหลายก็เศร้าเศร้าแล้วแล้วก็มาเข้าได้3-4งวดส่งมาให้เจ๊แดงเบิ่งเจ๊แดงก็บ่ลงแล้วบ่เคยบ่เข้าเนาะสรุปแล้วส่งมาให้นั่นมาถูกงวดหนึ่งเพราะเฮาสิเอาจริงเอาจังกับบ่ถูกเนาะตอนนั้นบ่ถูกก็ละไปเพิ่นก็ส่งมาให้3-4งวดเข้าเท่าเข้าตรงๆเลยแหมเลขก็บ่หลายโตมันก็น่าลุ้นเด้ต่อมามาเอาลงคลิปบัดนี้งวดเอาลงคลิปถูกงวดเดียว นอกนั้นก็แล้วบ่ถูกเลย แต่ว่าวิ่งเงินล้านนี่ถูกค่ะ วิ่งนะถูก วิ่งเงินล้าน คนตระกูลแสนสุขนะคะ ให้กำลังใจคนตระกูลแสนสุข ให้กำลังใจเจ๊แดงนะเด้อค่ะ ให้กำลังใจคนตระกูลแสนสุขนำบ่ทันเห็นหน้าเพิ่นอยู่บ่กล้าขอเบิ่งหน้าบ่กล้าคุยถามว่าอยู่ไสยังบ่รู้จักเลยเนาะเสียงโทรศัพท์น้องปลามื้อนี้วันเสาร์ค่ะมื้อนี้วันที่14มื้ออื่นจะไปเฮ็ดโรงทานค่ะ ไปทำโรงทานบ้านตำบลบงเหนือเพิ่นสิทอดเทียนโอ้เป็นหลายสิบหมู่บ้าน บ้านเจ๊แดงมื้อนั้น100หมู่บ้านไปทำโรงทาน3อย่างพริบตาเดียวเบิดก๋วยเตี๋ยว น้ำแข็งเกล็ดหิมะแม่น้องกำแพงเนาะแล้วก็ขนมจีนลาบหมูอิหยังสมทบกันหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วิ่งเงินล้าน เงินล้าน อ้าว บ่เห็นบ่นี่ สั่งซื้อแคลเซียมแคแม็กมาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ แล้วก็ 12 ออยพลัส อาหารเสริมบำรุงสายตา สั่งซื้อกันเข้ามาได้ค่ะ 490 บาท สองอย่าง สองกล่อง 900 บาทค่ะเนาะ วิ่งเงินล้าน 9 นะคะ วิ่ง 0 กับวิ่ง 9 ค่ะ มาแท้แน่นอนหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชมเนาะ มาแท้แน่นอน จับคู่ เป็นได้ทั้งบนล่างค่ะ เป็นได้ทั้งบนล่าง เป็นได้ทั้งบนล่างเด้อค่ะเด้อ ค่ะ วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุข 0 กับ 9 ค่ะท่านผู้ชมนะ รอง 03 ค่ะ รอง 03 เด่น 09 เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะเนาะ คนตระกูลแสนสุข จับคู่ 09 07 08 02 แล้วก็รอง 03 ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุข วิ่งบนล่าง 0 ส่วนมากจะเป็นบนนะคะ เป็นบนนะคะนะ 0 กับ 9 มาได้หมด ไม่ระบุเนาะ 09 07 08 02 03 ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สั่งเบี้ยแก้ของเฮาก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้ยังมีอยู่ค่ะ 399 บาทค่ะ เก็บเงินปลายทาง ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าปลายทางนะคะ ฟรีค่ากล่องด้วย ค่ากล่องเราก็ซื้อฟรี ฟรีหมดทุกอย่าง เราขายในราคารวมนั้นแล้ว กำไรหน่อยก็เอานะคะเนาะ คนค้าขายต้องมีกำไรค่ะ บ่มีกำไรบ่ได้ สิมาขายอิหยัง เสียเวลาเทิงไปเอา เสียเวลาเทิงส่งมาให้ เสียเวลาเฮาซื้อ หลายอย่างค่ะ เห็นใจคนค้าขายนะคะ คนค้าขายมีอันนี้แถมนำค่ะ เขาเจ้าไปจุดถูกสามตัวตรงแหม ป๊าด เขาเจ้าโอนเงินมาให้น้องคำแพง ถูกสามตัวตรงเลขอันลาวแหม เขาเจ้าดีใจว่าซั่นได้ตั้งหลายหมื่น โอ้ย เนาะ เขาเจ้าได้ไปจุดเนาะ เอฟซีแม่น้องคำแพงแหม สามตัวตรง โอ้ย หยังสิโชคดีปานนั้นเนาะ แถมธูปหนึ่งเด้อค่ะ แถมธูป ตอนอันก่อนเนี่ยเพิ่นแถมสาม ทุกมื้อนี้เพิ่นแถมหนึ่งค่ะ แถมหนึ่งเอาอันหนึ่งเอาแขนๆ โลด เดี๋ยวฮอดมื้อจุดเจ๊แดงสิจุดอยู่ เดี๋ยวนี้เจ๊แดงยังบ่ทันซื้อไผ ของแม่สว่างยังบ่มาเด้อค่ะ มื้อนี้วันเสาร์ เดี๋ยวสิถามให้มื้อวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์เพิ่นน่าจะไปเอา ได้วันอาทิตย์นี่แหละค่ะ เลขแม่สว่างค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขแม่สว่างก็ผิดห้างวดเข้างวดเดียว บัดนี้ก็มาผิดว่าหั่น โอ้ยเนาะ มาผิดอีกงวดที่สองอีก ปานใดสิเข้าแล้วเข้าเลยเนาะ เอา ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากอุดหนุนเจ๊แดงนะคะ เบี้ยแก้ท่านผู้ใดยังบ่ทันได้เนาะค่ะ ยังไม่ได้ ลูกหลานยังไม่ได้ คนรอบข้างยังไม่ได้ เบี้ยแก้จนค่ะ เบี้ยแก้แก้จนนะคะ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติญาณ สุริยังจันทังปมุจจสุ กล่าวสามจบนะคะ นะโมสามจบ แล้วก็กล่าวคาถาสามจบ ท่านจะสำลิดผล อธิษฐานเอาค่ะ แก้จน แก้ได้ทุกอย่าง แก้คุณไสย แก้คุณไสยสมัยก่อน แก้ปอบ แก้ผีเนาะ สมัยก่อนพ่อแม่เกิดขึ้นมาเจ๊แดงฮู้จักเบี้ยแก้เลยเด้ เบี้ยแก้เป็นหอยจั่งซี้ล่ะค่ะ หอยหน่วยน้อยๆ เอาเบี้ยแก้ เบี้ยแก้อันใดมันหอยตัวนี้ เจ๊แดงว่า เพิ่นก็ห้อยพกติดกระเป๋ามาตลอดเนาะ พกติดกระเป๋ามาตลอด คำว่าเบี้ยแก้ เอามันหอย หอยทะเล หอยอันนั้นตั๊วว่า แต่เขาเจ้าว่าเบี้ยแก้นี่ แก้ภูตผีปีศาจ แก้ปอบ แก้คุณไสย เพิ่นว่าสมัยก่อนมันหลายเนาะ แต่ทุกมื้อนี้บ่มีอิหยังน่ะ น่าจะแก้จนนะ <laughs> เขาเจ้าเลยว่าแก้จน รุ่นแก้จนเนาะเนาะ นี่ค่ะ เบี้ยแก้ก็คือแก้ได้ทุกอย่างแหละ แก้ติดขัด แก้เงินติดขัด แก้หนี้แก้สิน อธิษฐานเอาค่ะ นับถือคาถาปู่ นับถือน้อมจิตน้อมใจใส่ปู่ เพิ่นก็สิอวยพรให้เฮา เพิ่นแผ่เมตตา เพิ่นอวยพรให้ทุกคนล่ะค่ะเนาะ แผ่ไปให้ไพศาล ทั้งบิดามารดาครูอาจารย์ พร้อมลูกหลานญาติมิตรสนิทกันนะคะ เพิ่นก็แผ่ให้เบิดนั่นล่ะ ใครสนใจก็ทักมาเนาะค่ะ ตอนนี้เดือนสกาวก็ไปวัดอาจารย์ต้อม รอฟัง รอเบิ่งพระปิดตา เพิ่นสิได้ตัว เพิ่นสิได้มาหลายปานใดเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกันนะคะ วิ่งเงินล้าน 0 กับ 9 ค่ะ 0 กับ 9 วิ่งเงินล้าน 0 กับ 9 นะคะ ตัววิ่งไม่เคยผิดนะคะ งวดที่แล้วก็ผิดไปไม่เป็นไร ผิดงวดเดียวนั่นละ ปกติก็จะถูกอยู่ เจ๊แดงว่าเก้ามาแน่นอนค่ะเนาะ เก้ามาแน่นอน เอา จักสิเก้าตัวใดก็พิจารณาเอา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ถ้า 7 มาก็สิเป็น 79 ถ้า 8 มาก็สิเป็น 89 ไปจั่งซั้นละมั้ง คิดว่าเนาะ นะคะ 8 กับ 9 นี่ต้องมานะคะ จะมาด้วยกันไหม 0 อีกตัวหนึ่ง 089 ไปเลยค่ะ 089 086 ไปเลย เจ๊แดงว่าเนาะ เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหวยแม่สว่างนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โฆษณาขายสินค้าสักแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม แคลเซียมแคแม็ก บำรุงกระดูก แก้ปวดเกาต์ ลดบวมของเกาต์ แก้ปวดกระดูก ปวดข้อตามข้อตีน ข้อมือ ข้อทุกส่วนเนาะค่ะ ข้อทุกอย่างเลยค่ะ เป็นอาหารเสริมกระดูกก็ได้ ผู้ใดบ่เจ็บบ่ปวดกินก็ได้ค่ะ 12 ออยพลัส อาหารเสริมบำรุงสายตา สายตาฝ้าฟาง แล้วก็สายตาเป็นต้อต่างๆ ต้อเนื้อ ต้อแดด ต้อลม ต้อกระจก ทานได้ค่ะ ที่จะผ่าก็ไม่ได้ผ่านะคะ ตาแจ้งตาสว่าง แล้วก็ครีมหนึ่งชุด 1,300 บาท มีหยังแถม เอามาเบิ่งด้วยล่ะ มีอะไรแถมบ้าง มีแต่แถมแต่แถมล่ะช่วงนี้เฮา แถมกิฟต์เซ็ต เออ แถมเพิ่นเนี่ย ซื้อนำแม่ค้าลอตเตอรี่ แถมเพิ่นบ่มื้อนี้ แถมแล้วบ่
บ่ได้แถม
ฮะ
ใส่อยู่บ่มีแต่ของผู้เฒ่า
บ่ แถมแน่ มื้อหน้าแถมให้เพิ่น
อ๋อ จ้ะ เริ่มมื้ออื่นก็แล้วกัน
ลืมบอกแถม ซื้อมาแต่โดนละ
ไปเอาเลย แกแถมให้เลย
แกแถมเลยบ่
เอาแถมเลย
มีจักชุดในนี่มื้อนี้ หลายชุดอยู่ หลาย เอาแถม นี่ก็แถมมันไปโลดไปหยังฮะ มื้อหน้าแถมให้เบิดเบิดโลดไปหยัง มันจ่งไว้หลายมื้อละ เออ มีหยังก็แถมไปโลด
แถมหมดก็หมดเนาะ
เออ พวก ครีมเคิมหมู่นี่
แล้วแต่ติ
เออ ครีมนี่ก็แถมโลดนี่ เอาผู้ใดอยากได้กระเป๋าก็แจ้งมาเนาะ ครีมนี่
ไปไว้เลยซ้ำมีบ่กี่อันมื้อนี้
ครีมรองพื้นก็แถมโลดเป็นหยังล่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ฮะ ครีมรองพื้นก็แถมเลยเอาให้ท่านระบุมาก็แล้วกัน
หมดมื้อใดก็มื้อนั้นเออระบุมาเลยเนาะ
แม่น ครีมรองพื้น
นี่อันนี้ฉันแถมมื้อนี้
แถมเพิ่นก็แถมโลดกระเป๋ามื้อนั้นมีหยังก็แถมเพิ่นไปกิ๊บติดผมมื้อนั้นก็แถมโลดซื้อมาไว้ เอาช่วงนี้แถมแหลกแจกสะบั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วแต่อันไหนผู้ใดหมดก่อนก็อันนั้นผู้ใดมาก่อนก็ให้ก่อน
เออเนาะ โอเค ค่ะ
ระบุมาเลย
ครีมกันแดดไปมาก่อนก็ให้ก่อนเนี่ย
หมดก็คือหมด
โอเคโอเค